สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ หมอจะทำให้เป็นแบบชาวราศีนะ ไม่มีเวลากำหนดที่ตายตัวสามารถเข้ามาชมได้นะคะ ไม่กำหนดระยะเวลานะคะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบรวมๆทั่วไปนะคะ ดูลักษณะเนื้อคู่นะคะ ของคุณจะเป็นแบบไหนของผู้ที่เกิดนะคะ ราศีพิจิกนะ 22 ตุลาคมนะคะ ถึง 21 พฤศจิกายนนะคะ หมออ้างอิงตามแบบว่าศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะไพ่ยิปซีมาจากศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะยึดถือเป็นแบบลัคนาไทยก็แล้วแต่ความสะดวกความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ คุณตัดสินใจเองนะคะ ว่าจะดูแบบตะวันตกหรือดูแบบไทย หรือสามารถดูทั้งไทยทั้งตะวันตกก็ดู2คลิปไปนะคะ ที่รักนะ เช็คดูเป็นแบบ เป็นดูเพื่อแบบ guideline เนาะดูเพื่อความบันเทิงหรือเหมือนเราดูซีรีส์อะไรสักเรื่องหนึ่งแบบนี้แล้วกันนะคะ ที่รักนะ โอเคนะคะ เราจะมาดูว่านะคะ คุณต้องการคนรักแบบไหนนะ ชาวพิจิกนะ ชาวพิจิกคุณต้องการคนรักแบบไหนเนาะ คนรักที่ทำให้คุณ รู้สึกมั่นคงอะเนาะมีความรักเนาะแล้วก็มีความชัดเจน เนาะ มีความชัดเจนแล้วก็มีความมั่นคง แล้วก็เป็นคนที่ทำงาน คือความสัมพันธ์ที่เป็นแบบคลุมเครือคุณไม่ต้องการนะ คุณอยากได้คนรักที่แบบว่า คือคุณไม่เกี่ยงนะว่าคนรักคนนั้นจะเป็นแบบเป็นโสดเป็นม่ายเป็นอะไรมาเนี่ยนะคะ คุณไม่เกี่ยงแต่คือคุณขอความชัดเจนและเวลาคบกันแล้วคุณจะไม่เครียดไม่วิตกกังวลนะ ไม่เป็นแบบ เป็นคนที่ชัดเจนอะมี passion ในการทำงานดูแล เขาเรียกอะไรอะ สมมุติว่าถ้าเกิดชาวพิจิกท่านไหน สมมุติว่าเป็นม่ายอะไรเงี้ยเนาะก็คือต้องให้เขายอมรับในตัวตนนะคะ แล้วก็ยอมรับในลูกของคุณอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็คุณต้องการให้เขาอะนะคะ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งเนาะมีวิสัยทัศน์ก้าวไกลเนาะ ความรู้สึกของคุณต้องการคนแบบประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่า เดี๋ยวนะหมอขออนุญาตจัดไพ่แป๊บหนึ่งนะหมอแจนจัดไพ่แป๊บหนึ่งโอเค เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูว่า เขาจะเข้ามาทางด้านไหนโอเคนะคะเขาจะเข้ามาทางไหนบ้างนะแบบ มาติดต่อทางไหนนะคะ ทาง จะติดต่อแบบทางไหนนะเขาจะเข้ามาทางไหนบ้างนะ โอเค Queen of Wands นะคะ อาจจะมาทาง ทางงานนะคะ ทางเพื่อนร่วมงานนะ อาจจะเกี่ยวกับงาน เป็นลูกค้าเป็น partner เป็นหุ้นส่วนได้หมดเลยนะ High Priestess นะคะ อาจจะมาเกี่ยวกับ เราไปดูดวง เราไปดูหมอดูเนาะเราไปรู้จักใครบางคนนะคะ หรือมาจากทางออนไลน์ มาจากทางโซเชียลนะคะ มีการเริ่มต้นมาจากทางโซเชียลกับมาทางงานนะ ชาวพิจิกนะ หรือนะคะ เราอาจจะเดินทางไปทำบุญ เดินทางไปเขาเรียกอะไรอะ ไปวัดไปปฏิบัติธรรมไปกรรมฐานตามศาสนาของคุณน่ะเนาะได้หมดเลยนะเขาอาจจะมาเข้ามาทางช่องทางประมาณนี้นะ ที่จะมาติดต่อคุณอะนะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูความรู้สึกแรกของเขาที่มีต่อคุณนะ เป็นแบบไหนคะของชาวพิจิกนะ ความรู้สึกแรกเลยที่เขาเจอคุณหรือคุยกับคุณหรือเห็นคุณนะ เขาบอกว่าคุณแบบดูดีมากอะสวยเซ็กซี่นะ ดูท่าทางเหมือนว่าเป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่ แล้วก็ดูเหมือนแบบมีฐานะดีด้วยดูโปรไฟล์ดีดู high class นะ เนาะ นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ มันเหมือนเขาคิดว่ามันเหมือนแบบเป็นพรหมลิขิตเป็นพรหมลิขิต destiny นะคะทำให้คุณนะคะ กับเขาได้มาเจอกันเป็นความรู้สึกที่นะคะ ดึงดูดมีแรงดึงดูดใจนะคะ Temperance เนาะ ก็คือเหมือนว่าเขาแบบอยากจะทำความรู้จัก อยากจะแบบยังไงอะอยากจะแบบติดต่อ อยากจะพูดคุยนะ เขามองคุณว่าคุณอะแบบเป็นคนที่แบบเก่งนะ เป็นชาวพิจิกเป็นคนที่ทำงานเก่งรูปร่างสวยหน้าตาดี แล้วก็เขาเรียกยังไงอะดูมีพลังดูมีอำนาจ เนาะนะคะเนาะ เขาบอกว่าเนี่ยความรู้สึกของเขานะ เหมือนสะกดให้คุณอยู่แบบสะกดเขาให้อยู่กับที่เลยอะตะลึงนิ่งตะลึงอะความงามของคุณเนาะลุกลักษณะอะไรแบบนี้ของคุณนะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะนะคะ เนื้อคู่ของคุณนะ เป็นราศีเป็นธาตุอะไรบ้างนะ โอเคนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ มีพลังงานนะคะ ชาวราศีตุลนะ Justice นะ นะคะมีพลังงานชาวราศีสิงห์มีพลังงานชาวราศีกันนะ มีพลังงานคนที่เป็นเด็กกว่าเราได้ หรือเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ Three of Pentacles มีพลังงานว่ารู้จักกันมาจากเพื่อนร่วมงานแล้วค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์นะ นะคะเนาะแล้วก็มีพลังงานของคนที่เราเข้าไปช่วยปลอบโยนจิตใจเขาก็ได้ เขาอาจจะมีปัญหาความรักอกหักมา มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นที่ปรึกษาให้เขานะคะ เนาะ นะคะเอส มีพลังงานของชาวธาตุดิน ดินพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีพลังงานชาวราศีตุลชาวราศีกัน ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ โอเค ขอดูบทสรุปนะคะ ขอดูบทสรุปนะคะไพ่บทสรุปนะ6ใบนะ บทสรุป6ใบนะคะดวงชาวราศีพิจิกลักษณะเนื้อคู่นะคะเป็นแบบไหนนะ บทสรุปนะ The Sun เป็นคนที่หน้าตาดีอ่ะรูปร่างหน้าตาดีเคมีตรงกันกับคุณนะมีพลังงานของเพศเดียวกันก็ได้หรือต่างเพศได้นะ The Fool เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเที่ยว นะคะชอบเดินทางท่องเที่ยวเป็นคนอาจจะเป็นคนอารมณ์ติดนิดๆเป็นคนอารมณ์โลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะแต่เป็นคนที่ขยันทำงานนะ Page of Cup เขาบอกว่าเขาจะทักเรามาก่อนเลยอ่ะเขาจะเดินทางเข้ามาจีบเราก่อนเนาะยื่นไมตรีความสัมพันธ์ให้แต่ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปแบบช้าๆนะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะมีแนวโน้มว่าบางคนบางท่านนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะ มีความรักอยู่ตรงนี้เนาะบางคนก็อาจจะเจอแล้วก็ได้นะ ตัวนี้เป็นการดูเช็คพลังงานชาวราศีพิจิกเป็นแบบรวมๆนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะคะเป็นการดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะโอเคทีนี้แนวโน้มในอนาคตนะคะจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาขอไพ่นะแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะ โอเคแนวโน้มในอนาคต แนวโน้มในอนาคตนะ The Sun The Fool Page of Cup นะ The Hangman แล้วก็ Emperor Ace of Cup นะ โอเค แนวโน้มในอนาคตSix of Pentacles มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะอาจจะการงานการเงินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เนาะเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเนาะ The Chariot นะคะ คือบางคนอาจจะเป็นทหารตำรวจบางคนอาจจะเดินทางมาต่างถิ่นต่างแดนเป็นวิศวกรอะไรอย่างนี้ได้หมดนะ บางคนก็เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้คุณเป็นที่ปรึกษาหัวใจของเขาก็ได้นะมีปัญหาความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มาปรึกษากันเนาะ King of Cup นะคะยังมีความเขาเรียกยังไงอะเป็นผู้ชายที่แนวโน้มในอนาคตก็คือเขาจะมามอบความรักความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ดีให้กับคุณนะ The Death อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้คนที่จบเขาเรียกอะไรอะคนที่จบความรักความสัมพันธ์คนที่หย่าร้างกับภรรยาเก่าไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ มีความเป็นม่ายมีความเป็นคนที่เป็นม่ายอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่คุณเลือกนะคะนะ Four of Wands นะก็อาจจะได้มาแนวโน้มในอนาคตก็อาจจะได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะแต่เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรกับคุณนะคะมีพลังงานของคนที่หน้าตาดีแล้วก็อาจจะเป็นเด็กกว่าเราก็ได้นะคะตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยมีหลายล้านคนเนาะมีหลายหมื่นคนนะคะอันนี้คือเป็นการดูแบบ guideline แค่นั้นนะคะเนาะ ส่วนทีนี้เดี๋ยวจะมาดูว่า Angel นะ Angel Dream นะอยากจะบอกชาวราศีพิจิกว่าไงบ้างนะ ลักษณะเนื้อคู่คุณเป็นแบบไหนนะคะ Angel Dream อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะชาวราศีพิจิกนะ มาค่ะขอไพ่6ใบนะคะ ชาวราศีพิจิกบอกว่านะคะคือต้องการคนที่ เอาง่ายๆอ่ะมีความสุขอ่ะอุดมสมบูรณ์อ่ะมีความสุขให้ทางจิตใจมีการดูแลนะคะแล้วก็มีพลังงานความรักให้ยังเปี่ยมล้นอ่ะคือแบบต้องเป็นคนที่ชัดเจนนะ นะคะแล้วก็ คือต้องคบแบบไม่นานนะแล้วก็สามารถที่จะแต่งงานกับเราได้เลยนะคือชอบคนที่พร้อมมาแล้วอ่ะนะพร้อมแบบสมบูรณ์แบบได้ยิ่งดีนะเพราะว่าชาวพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่หน้าตาดีเซ็กซี่แล้วก็ทำงานเก่งนะคือพร้อมอ่ะพร้อมที่จะ คบกับใครปุ๊บก็พร้อมที่จะแต่งงานได้เลยนะอันนี้ balance ก็คือ หมายถึงว่าเขาคนนั้นอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณคอยช่วยเหลือแก้ไขหรือว่าตัวคุณก็ได้นะคะอาจจะมีการคอยช่วยเหลือกันเนาะ balance นะคะ balance ในความสัมพันธ์เช่นนะคะช่วยกันเติมเต็มหัวใจซึ่งกันและกันแบบนี้ได้นะคะเนาะขอไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ ขอไพ่อีกหนึ่งใบ เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคือคุณชอบคนพร้อมเพราะอะไรเนี่ยเห็นไหมคะมีการ plan นะสมมติเวลาคบกันปุ๊บเนี่ยคุณจะ plan เลย1 2 3 4 5มาเลยถ้าคนไหนที่ plan ไม่ได้แบบไม่ได้ลงไม่ได้เริ่มต้นหรือว่าไม่มี plan อะไรอย่างเงี้ย ในความสัมพันธ์ในการคบอ่ะชาวพิจิกก็ไม่เอานะก็คือจะถอยออกมาคือต้องการคนที่ดีนั่นแหละเนาะที่พร้อมที่แบบว่าจะก้าวไปข้างหน้าทำให้คุณมีความสุขหรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตเนี่ยอยู่เป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้เนาะ โอเคนะคะตัวนี้เป็นการดูดวงลักษณะเนื้อคู่นะคะเป็นแบบภาพรวมนะอย่ายึดถือนะคะเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นการชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะคะกด Subscribe ด้วยสำหรับเพื่อนๆนะคะหรือถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนก็รายละเอียดอยู่ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ก็จะมีนะคะแอดไลน์มาขอคนพร้อมโอนนะคะที่รักเนาะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวรอชมนะคะชาวราศีต่อไปเนาะขอบคุณและสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ